การติดตามตรวจสอบประเมินผล และการนิเทศบริหารจัดการศึกษาตามภาระงานของโรงเรียน4ด้าน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โรงเรียนแม่ก๋งวิทยา ที่ตั้งเลขที่ 148 หมู่ 3 ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ก๋ง หมู่ที่ 3 ตำบลบ้านเป้า อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง มีพื้นที่จำนวน 42 ไร่ 3 งาน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 246 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน บริหารงานโดยนายฉัตรมงคลรัตนปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ก๋งวิทยา โรงเรียนแม่ก๋งวิทยาใช้หลักบริหารงาน 4 ฝ่าย ผ่านกระบวนการ PDCA plus RN P แผน การวางแผน D ดู การปฏิบัติงาน C เช็ค การประเมิน A Action การปรับปรุงแก้ไขและวางแผนใหม่ต่อไป R Reinforcement การเสริมแรงทางบวก N Network การสร้างเครือข่าย การบริหารงานวิชาการ มีการวางแผนงานด้านวิชาการ จัดทำแผนงานด้านวิชาการที่ควบคุมภารกิจหลักและสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการวิชาการ และประชุมเพื่อขับเคลื่อน กำกับติดตามงานทุกงานอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยนำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น หรือสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ที่เป็นจุดเน้นมาบูรณาการ และประเมินผลการใช้หลักสูตร มีการวัดผลประเมินผล และดำเนินการเทียบโอนผลการเรียนของสถานศึกษาถูกต้องครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนดอาทิเอกสารหลักฐานการศึกษาที่สถานศึกษา และกระทรวงศึกษาธิการกำหนด และจัดให้มีการวัด และประเมินผลตัดสินผลการเรียน ในรายวิชาที่สอนหรือกิจกรรมเมื่อสิ้นสุดกระบวนการ มีการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยมีการติดตามและนิเทศ การเรียนการสอนของคณะครู และการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ โดยใช้เกณฑ์การประเมินผลห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งผลการประเมินของโรงเรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีการพัฒนาและส่งเสริมให้มีแหล่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้แหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอก ในการส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้ Digital Learning Platform ในการจัดการเรียนรู้ และมีการดำเนินงาน คัดเลือกหนังสือที่มีคุณภาพ และสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษา ผ่านภาคี4ฝ่าย โดยนักเรียนทุกคนได้รับหนังสือเรียน และแบบฝึกที่โรงเรียนจัดซื้อ มีการแนะแนว โดยสถานศึกษาจัดกิจกรรมการแนะแนว ควบคุมทั้ง 3 ขอบข่าย ทั้งด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม ให้กับนักเรียนตามความสนใจ ความถนัดของแต่ละบุคคลอย่างหลากหลาย การนิเทศการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน และประชุมทำแผนการนิเทศภายในโรงเรียนที่ควบคุมภารกิจหลักและสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา พร้อมทั้งนำผลการนิเทศข้อเสนอแนะมาปรับปรุงในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายใน โดยได้กำหนดค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประเมินคุณภาพการศึกษา โดยประเมินการดำเนินงานตามระบบประกันคุณภาพทั้ง 3 มาตรฐาน คือ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหาร และการจัดการ และด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญของโรงเรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา มีการส่งเสริมให้บุคลากร มีความรู้ ความเข้าใจ และการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษาและผู้เรียน โดยผู้บริหารและบุคลากรในสถานศึกษา สามารถจัดทำวิจัยทางการศึกษาได้ทุกคน มีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นเครือข่ายรวมพัฒนางานวิชาการ และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน และนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านงบประมาณ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี งบประมาณ พ.ศ. 2568 จัดทำสรุปผลเบิกจ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติ จัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 แต่งตั้งคณะกรรมการภาคี 4 ฝ่ายดำเนินการถูกต้องตามคู่มือการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานพัสดุมีการจัดหาพัสดุตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง และการควบคุมดูแลบำรุงรักษาจำหน่ายและตรวจสอบพัสดุประจำปี จัดทำทะเบียนคุมหลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ EGP แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปีดำเนินการตรวจสอบพัสดุและรายงานผลการตรวจสอบต่อหัวหน้าหน่วยงานให้เป็นปัจจุบัน ด้านการเงิน มีการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน การจ่ายเงิน และการจัดทำบัญชีการเงิน ออกใบเสร็จรับเงิน และจัดทำรายงานการใช้ใบเสร็จรับเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวันทุกวัน หรือที่มีเคลื่อนไหว และทะเบียนคุมการรับ และนำส่งเงินรายได้แผ่นดินดำเนินการรายงานบัญชี ด้านการจัดการศึกษา การรายงานค่าสาธารณูปโภค ในระบบ e-budget นอกจากนี้มีการดำเนินงานตามประเด็นการประเมินที่ให้การดำเนินการในการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ หัวหน้าเจ้าหน้าที่ หัวหน้าพัสดุ และมีทะเบียนคุมหลักฐาน ขอเบิกเงิน และทะเบียนคุมงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1การบริหารงานบุคคล มีการวางแผนบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษา และงานวิทยาฐานะ มีการเสนอแผนอัตรากำลังให้คณะกรรมการสถานศึกษา พิจารณาให้จัดทำข้อมูลสารสนเทศที่ใช้ในการจัดทำแผนอัตรากำลังระยะ 1 ปี 3 ปี หรือ 5 ปี ตลอดจนถึงข้าราชการครูทุกคนมีแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA งานบำเหน็จความชอบ มีการดำเนินงานประกาศใช้หลักเกณฑ์การพิจารณาเลื่อนเงินเดือน และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการดำเนินงานประเมินผลการปฏิบัติราชการตามแบบที่กำหนดในรอบ 6 เดือน ก่อนพิจารณาเลื่อนเงินเดือน การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีแผนพัฒนาตนเอง ID แผนรวมถึงการรายงานผลจากการประชุม อบรม สัมมนาที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน การลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา มีคู่มือการดำเนินการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการบันทึกในใบลา มีทะเบียนคุมวันลา และแบบสรุปวันลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดประจำเดือน รอบ 6 เดือนที่เป็นปัจจุบัน การไปราชการ และการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ มีทะเบียนคุมการขออนุญาตไปราชการ ทะเบียนคุมการขออนุญาตออกนอกสถานที่ราชการ และเอกสาร หลักฐาน การขออนุญาตไปราชการของผู้อำนวยการสถานศึกษา งานการสรรหา บรรจุ และแต่งตั้งลูกจ้างชั่วคราว มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหา บรรจุ และแต่งตั้งลูกจ้างชั่วคราว มีเอกสารประกาศรับสมัคร การตรวจสอบคุณสมบัติ การประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ การดำเนินการสอบคัดเลือก และการประกาศผลการคัดเลือกอย่างยุติธรรม ด้านการบริหารทั่วไป มีข้อมูลสารสนเทศ และการประชาสัมพันธ์ งานการศึกษา เพื่อการบริหารจัดการ อาทิ ข้อมูลนักเรียน ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลครุภัณฑ์ ข้อมูลอาคารสถานที่ และมีโครงการประชาสัมพันธ์ที่เผยแพร่ผลงานของทางโรงเรียน มีการวางแผน การจัดทำระบบบริหารและพัฒนาองค์กร และการจัดทำแผนธุรกิจอย่างต่อเนื่องสำหรับการบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต การดำเนินงานธุรการตามคู่มือ แนวปฏิบัติงานธุรการ และมีเอกสารการดำเนินงานธุรการ อาทิ เอกสารการรับส่งหนังสือ การเก็บ การยืม สมุดตรวจราชการ สมุดเยี่ยม สมุดหมายเหตุรายวัน ที่เป็นปัจจุบัน มีการดูแลความปลอดภัย ด้านอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา โดยดำเนินงานตามคู่มือการปฏิบัติงานอาคารสถานที่ และดำเนินงานตามโครงการสุขาดี มีความสุขให้ถูกสุขลักษณะ รวมถึงการปรับปรุง ซ่อมแซม อาคารต่างๆ ให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา การบริหารความเสี่ยง และการจัดระบบควบคุมภายในหน่วยงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลการควบคุมภายในที่เป็นปัจจุบัน ดำเนินการวิเคราะห์หาความเสี่ยง และจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงของสถานศึกษา และการดำเนินงานควบคุมภายในตามหลักเกณฑ์ มีการดำเนินงานประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น เพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมโครงการที่แสดงถึงการประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและท้องถิ่นเพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาที่หลากหลาย เพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการวางแผนและดำเนินการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการศึกษา สนับสนุน พัฒนาให้บุคลากรสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการจัดการเรียนการสอนและบริหารจัดการ มีการจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน และการรับนักเรียน ดำเนินการสำรวจและสรุปรายงานรายชื่อเด็กในเขตตามทร14 และดำเนินการติดตามและรายงานข้อมูล มีประชาสัมพันธ์เรื่องการรับนักเรียน งานกิจการนักเรียน สภานักเรียน จัดทำแผนพัฒนาสภานักเรียน รัฐธรรมนูญ ระเบียบ คู่มือโครงการสภานักเรียน ประชุมสภานักเรียน และรายงานการประชุมสภานักเรียน งานกิจการนักเรียนลูกเสือ มีการจัดตั้งกลุ่ม กองลูกเสือ ผู้บริหารสถานศึกษา และครู และบุคลากรทางการศึกษา มีวุฒิทางลูกเสือ และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับบัญชาการลูกเสือ จัดทำกิจกรรมตามหลักสูตร จัดกิจกรรมเดินทางไกล และอยู่ค่ายพักแรม โรงเรียนมีการพานักเรียนไปทัศนศึกษา โดยดำเนินการตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการพานักเรียนไปนอกสถานศึกษา มีกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการลงโทษนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้น ซึ่งจากการดำเนินงานกิจการนักเรียนที่มีอย่างต่อเนื่องทำให้โรงเรียนแม่ก๋งวิทยาได้รับรางวัลและมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดต้นแบบลูกเสือระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ได้รับรางวัลประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1ดังนี้ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ1การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีประเภทลูกเสือสำรองได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ1การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีประเภทลูกเสือสามัญได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่งานกิจการนักเรียนอาหารกลางวันจัดทำรายการอาหารตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์ดำเนินการจัดหาอาหารกลางวันและจัดซื้อจัดจ้างโดยการจ้างเหมาประกอบอาหารการขับเคลื่อนตามนโยบายของโรงเรียนแม่ก๋งวิทยามีแนวทางเพื่อพัฒนาผู้เรียนบริหารจัดการศึกษาผ่านรูปแบบ MKS Plus เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ M Management การวางแผนในการดำเนินงาน K Kick Off การปฏิบัติดำเนินการตามแผนที่วางไว้ S Supervision การตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข Management ร่วมศึกษาวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการร่วมวางแผนการจัดกิจกรรมร่วมดำเนินงานตามทิศทางที่กำหนด Kick Off ร่วมการจัดทำแผนกิจกรรมและโครงการร่วมการจัดทำหลักสูตรร่วมการจัดกิจกรรมตามที่วางแผน Supervision ร่วมกำกับติดตามประเมินผลร่วมการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานร่วมเผยแพร่กิจกรรมแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาด้านการศึกษาปฐมวัยดำเนินงานภายใต้โครงการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการเด็กปฐมวัยและโครงการบริหารการจัดการประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัยจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมประสบการณ์แบบบูรณาการให้ครบทั้ง4ด้านได้แก่ด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาสามารถเรียนรู้ผ่านการเล่นและสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมตามศักยภาพสมวัยจากผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยทำให้นายฉัตรมงคลรัตนปัญญาผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ก๋งวิทยาได้รับรางวัลด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัยระดับดีเด่นของจังหวัดลำปางและได้รางวัลระดับดีในระดับภาคด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานมีการส่งเสริมด้านทักษะวิชาการดำเนินงานภายใต้โครงการพัฒนาการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการโครงการพัฒนาหลักสูตรและการวัดผลประเมินผลด้านการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning และการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดทักษะทางวิชาการดังนี้สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เน้นอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เน้นอ่านคล่องเขียนคล่องและคิดเลขเป็นทำให้ได้รับรางวัลสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เน้นอ่านคิดวิเคราะห์บูรณาการด้านการอ่านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ตามแนวทางพิซซ่าตลอดจนถึงรู้เท่าทันเทคโนโลยีรู้จักใช้ประโยชน์และป้องกันตนเองจากภัยออนไลน์จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้ได้รับรางวัลและการยอมรับระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1แบบเป็นอย่างที่ดีในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้มีผลคะแนนพัฒนาการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงขึ้นและมีนักเรียนสอบได้100คะแนนเต็มในภาคปีการศึกษาที่ผ่านมาเป็นแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้มีผลคะแนนพัฒนาการประเมินความสามารถด้านการอ่าน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ สถานศึกษาแบบอย่างยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับขั้นพื้นฐานโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ ผู้บริหารและครูผู้สอนได้รับรางวัลผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนในระดับดีเยี่ยม เป็นสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่าง และมีผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการขับเคลื่อนส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้นระดับคุณภาพดีเยี่ยม นางสาวสสวรรค์คำลาดได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเปกอวอร์ดรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ด้านบริหารจัดการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ทักษะชีวิตดำเนินงานภายใต้ โครงการพัฒนาอาชีพ และทักษะชีวิตตามหลักโรงเรียนสุจริตบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมสุขภาพและกีฬา โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมนักเรียนผ่านกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิต สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดังนี้ ผู้เรียนเรียนรู้จักตนเอง ยอมรับตนเองเคารพตนเอง รักและเห็นคุณค่าของตนเอง ยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลหมั่นแสวงหาความรู้รอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ ด้านภาษา และเทคโนโลยี รู้จักเข้าสังคม รับผิดชอบต่อหน้าที่ เรียนรู้และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รักวัฒนธรรมไทย และท้องถิ่น จากผลการดำเนินงานทำให้ได้รับรางวัลระดับดีมาก ตามโครงการขับเคลื่อน การน้อมนำพระบรมโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติระดับเขตพื้นที่ได้รับรางวัล Equality Innovator รางวัลนวัตกรรมความเสมอภาค สร้างโอกาสทางการศึกษาจากกสศนายฉัตรมงคลรัตนปัญญา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมถอดบทเรียน ผู้บริหารสถานศึกษาระดับภูมิภาค ภาคเหนือ โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการดำเนินงาน ด้านการป้องกัน และการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ระดับดีเด่น ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ดิจิทัล และปัญญาประดิษฐ์ เพื่อการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา anywhere and anytime ระดับดีมาก ด้านทักษะอาชีพดำเนินงานภายใต้ โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตตามหลักโรงเรียนสุจริต บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเด็กดี รักการออม โครงการพัฒนาทักษะอาชีพ และส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ หลักสูตรท้องถิ่น และกิจกรรมชุมนุมดังนี้ ผู้เรียนเรียนฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดการเรียนรู้เพื่อนิสัยส่งเสริมรักการทำงาน เรียนรู้และรู้จักอาชีพที่หลากหลาย สร้างโอกาสในการเรียนรู้ ส่งเสริมการมีงานทำมีอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ในชุมชน โดยผ่านหลักสูตรท้องถิ่น จากการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของโรงเรียนแม่ก๋งวิทยา ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ การกีฬา และทักษะชีวิต ส่งให้ทั้งนักเรียน ครู และโรงเรียนได้รับกิตติบัตรในระดับต่างๆ อันเป็นผลจากการร่วมกิจกรรม โครงการ และการดำเนินงานที่สอดคล้องกับแนวทางของสถานศึกษา สะท้อนถึงความร่วมมือ ความมุ่งมั่น และความสำเร็จในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ